ไอ้สวัสดี เฮ้ย อะไรมันมาต่อยกันอะไรเลยนะ เทรเวอร์นายมาก็ดีแล้ว นายยังถูกแบนอยู่นะ ไอ้สองคนนี้มันใครกันวะเนี่ย โอ้โหแม่งโคตรโหดเทรเวอร์ เขาชนะแล้วแบนเขาสิ ฉันแบนเขาไม่ได้เขาเป็นผัวฉันเองนี่แหละ เขาเด็กพอจะเป็นลูกของมึงได้นะเจ๊
Anyway, I saved your husband.
ยังก็ตามจะช่วยสามีของเจ๊ไว้เนี่ย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันหน่อยนะ แต่อย่าให้มีศพในบ้านฉันนะ ถ้ามีนะฉันจะไม่ชงเหล้าให้แกกินนะไอ้เทรเวอร์ ฟิลิปครับ
Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you.
โอเคสวัสดีว่าไง
Chang's humble
ผมเป็นล่ามให้คุณแชง นี่คือคุณแชงครับ ให้ตายสิ หัวเมาปิ้นเลยว่ะ แกพูดสเปน หรืออะไรวะเนี่ยโหดูท่าเต้นมัน
Oh yeah, he seems it.
โอ้ใช่เขาดูจะชอบนะ ยังมากอดอีกยังไม่หยุด
What the fuck is wrong with him?
นี่เขาเป็นบ้าอะไรของเขาวะเนี่ย กลัวจะนิ่งกิ้งมาก่อนกลัวจะนิ่งกิ้งมาก่อน
Please,
กลัวบ้า
I beg you. If you go, his father kill me.
Why do I give a fuck?
You don't. But we hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money.
I'm rushing!
Well, let me show you the operation. This is us.
ไป เดี๋ยวเราพาไอ้นี่ไป โทรหาชิปก่อนนะตอนนี้ ดูมันใส่สูทซะดิบดีเลย
You can't get here quick enough. The Aztecas are coming.
มานั่งรถ
They think you took out Ortega.
They ain't mistaken.
Well, get down here and take them out too.
ก่อนจะนิ่งกูต้องกิ้งมาก่อน <laughs> โอ้โหพาซิ่งครับ
You sure your boss don't want this crank for his own personal consumption?
No, Mr. Chang Sr. is very specific.
No อะไร no อะไรฮะ
Source of methamphetamine. We will buy from you here and distribute using established networks.
โอ้ ย ไป
Shit, Trevor, we ain't got long.
เทเวอร์เราไม่มีเวลาแล้วโว้มีมารยาทหน่อยสิพวกนี้เป็นแขกของเราเข้าใจไหม เรามีคุณแชงตรงนี้ผู้รับใช้แล้วก็เพื่อนๆของเรานะ
Nice to meet you.
ดีไม่พบนะครับ
Till they get here.
เทเวอร์เรามีเวลาแล้ว ทุกอย่างมันมีเวลาของมันน่าเอาล่ะกรุณาตรวจดูที่เก็บของโรงงานกันเทเวอร์
Nice, right? There you Ample room inside.
โอ้แม่งเถื่อน
Mr. Cheng, please, sir, if you will.
อ่ะไปซ่อนตรงนี้ก่อน
Tour will recommence shortly, gentlemen.
อาชมโรงงานจะเริ่ม ในอีกไม่ช้าใช่แล้วเชฟไป
Should we get the guns?
โอเค ตอนนี้เราต้องช่วยกันเพื่อ
I knew we were having visitors!
ต่อสู้กับ โอเค
What is that little freak?
ได้ฉันจะเก็บกดไปให้หมด
They really want you dead.
ไหน โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Out, you cocksuckers!
เดี๋ยวก่อนมึงรอกูแป๊บหนึ่ง รอกูแป๊บหนึ่งรอกูแป๊บหนึ่ง
We ain't got all of them yet!
อะไรมันระเบิดระเบ้ออะไรขนาดนี้
We gotta do something! They're through the gates!
ตรงนี้
You lucky son of a bitch, you're dead!
Where you gonna go? Mío.
Look out! On the left side!
They got the whole contingent here!
ได้ ชอบแนวอากาศจริงอะผมชอบ
I think it's time for the Aztecas to die out!
ไม่ตายยังไม่ตาย
Where's the rest of them, eh?
ว้าว มีไหม มีอีกเปล่ามีอีกเปล่า
They're round the back of the building! Shit, Trevor, find some cover!
ไหนวะ เทเวอร์นี่มันเดือดจริงเลยโอ้โห
You've gone and made this personal!
โอ้โห โอ้โหเทเวอร์ นี่มันแลมโบ้3ชัดๆเนี่ย
Come over here, man! I got a better weapon for you!
This what you came for? You're fucking dead!
ยิงแม่งให้หมดแบบ
Hey, motherfucker! Get off my property!
ไม่ต้องถือปืนครับ ไหนวะ
Those boys are messing up here!
ไงยิงหางแก๊สโชว์เลย
You're so fucking dead.
หมดยังวะ
Here, take the 40 mil.
เอาปืนไปปืนลูกระเบิดไทเวอร์ ได้ กูชอบไหน
Trevor, look out!
The Aztecas are as bad as the law.
นี่ นี่นี่มึงมันเลยมึงทีนี้ ไหน
Yeah! Get down.
นี่มึง เทพละกูอ่ะ
We need to get to the front of the shop! Come on!
เอากระสุนหมด
Excuse me.
ว้ายไฟไหม้โอ้ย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 ตาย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 
Downstairs!
โอ้แม่งเกือบตาย ไป เราไปช่วยไอ้เจ๊กไอ้จีนนั่นต่อ
Get behind here, they're coming in!
ได้ได้มาให้หมดมาให้หมดครับมาให้หมดมาให้หมด
Now I really am gonna push you out
มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
Let's push them off! Screw the Aztecas!
ไหนไหน
Go back to the lab and get me a damage report. I should
เสร็จแล้วเนี่ย
check on the Chinese delegation. They might be catching a chill.
โอ้ปืนเกลื่อนกาด
Time to recommence the tour, gentlemen.
เวลาไปช่วยสองคนนี้แล้ว โอ้ชีวิตของพวกมึงนี่มันโสโครกโสมมจริงนะ
I think we have seen quite
ผมว่าเราเห็นกันมากพอแล้ว ได้เวลาไปแล้ว หน้าเปลี่ยนสีเลย
Swing by and sign the
เดี๋ยวไปรอรับเซ็นสัญญาไหม
Ignore the bodies.
เดี๋ยวฉันจะไปเอาสัญญานะ โอเค
Are we still gonna cook that batch?
Fuck yeah!
ไปนู่นละภารกิจคุ้มกันมัน โอ้โห แม่งหล่อเลย เก็บกด